ให้ท่านนายอำเภอสูงเนินนะครับ ท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนะครับ จะได้กล่าวต้อนรับนะครับเรียนเชิญท่านครับ
กราบเรียนท่าน วิเชียร จันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านนายกกิ่งกาท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านแขกผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาทุกท่าน กับผมนายไพฑูรย์มหาชื่นใจในอำเภอสูงเนิน ในนามของชาวอำเภอสูงเนินขอต้อนรับทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมพิธีเปิดเทศกาลไหว้พระนอนในวันนี้ อำเภอสูงเนินมีพระพุทธรูปที่สำคัญตั้งอยู่ในวัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินคือพระพุทธไสยาสน์ศิลาหรือพระนอนหินทราย ชาวบ้านนิยมเรียกว่าองค์พ่อใหญ่ เป็นศิลปะแบบพื้นเมืองสมัยทวารวดี มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอายุราว หนึ่งพันสามร้อย ปี เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวสูงเนินและจังหวัดนครราชสีมา ในวันนี้ได้เห็นถึงพลังของประชาชนชาวอำเภอสูงเนินต่อความมุ่งมั่นทุ่มเทความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ และความสามัคคีกันของส่วนราชการ องค์กรภาคเอกชนและพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาทุกท่าน ที่มีส่วนสำคัญในการช่วยกันรักษาสืบสาน ประเพณีเทศกาลไหว้พระนอน และได้จัดงานได้อย่าง ยิ่งใหญ่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาที่สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานเทศกาลไหว้พระนอนในครั้งนี้ผมในนามของพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินขอกราบขอบพระคุณและขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ
ขอบพระคุณท่านนายอำเภอด้วยนะครับ ลำดับถัดไปนะครับเรียนเชิญคุณชยนันท์แสงทองนะครับวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมากล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เรียนเชิญท่านครับ
เรียนท่านวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ข้างหน้าหลบนิดนึงครับ เต็มเฟรมเลย
กับผมนายชัยนันท์แสงทอง
เอาแค่ได้ครับ
วัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ในนามคณะผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด
ผมก็จะลงอย่างนี้แหละ
งานเทศกาลไหว้พระนอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ รัฐบาล จึงได้มีแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม
organizer ครับหลบหน่อยครับ ให้ท้องถิ่นบ้าง
จากปัญหาดังกล่าว และผ่อนคลายมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาด เพื่อให้ประชาชน ทยอยกลับมาใช้ชีวิตปกติ จังหวัดนครราชสีมา โดยท่านวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา กำหนดนโยบายระยะสั้นระยะยาว แปดบวกสิบสาม และเห็นและเล็งเห็นทุนทางวัฒนธรรม ที่เป็นรากฐานที่ใหญ่ที่สุด เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ จึงมอบหมายสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับอำเภอสูงเนิน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษา และวัดธรรมจักรเสมาราม กำหนดจัดงานเทศกาลไหว้พระนอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์ สืบสานประเพณีสักการะพระพุทธไสยาศิลา สมัยธราวดี อายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี ส่งเสริมการท่องเที่ยว เมืองวัฒนธรรม อารยธรรมของโบราณ นำทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นทั้งภูมิสังคม ภูมิปัญญา และภูมิทางวัฒนธรรม ของท้องถิ่นให้เกิดคุณค่า และมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย กิจกรรมทางศาสตร์ทางพระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ การประกวดอาหารท้องถิ่น และการแต่งกายผ้าพื้นเมืองประยุกต์ การเสวนาวิชาการ ขบวนอัญเชิญผ้าห่มพระพุทธไสยาสน์พระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมกรมหลวงราชราชราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิราธิ มหาวชิรราชธิดา
แล้วก็ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็พี่น้องผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอสูงเนินและชาวอำเภอใกล้เคียง ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราทราบดีว่าการเกิดโควิดทำให้ระบบเศรษฐกิจและระบบ ต่างๆของประเทศเนี่ยมีความเสียหาย การหารายได้ของประเทศไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับ การส่งออก ก็มีปัญหา หลายเรื่องไม่สามารถที่จะส่งออกได้ถึงแม้ว่าราคาจะดีค่าแลกเปลี่ยนเงินบาทจะสูง ก็ ลำบากเกิดปัญหาเรื่องการขนส่งเรื่องไม่มีเรือไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งขึ้นอยู่กับการลงทุนทั้งภาครัฐภาคเอกชน ในช่วงที่มาก็เจอปัญหาเรื่องของโควิดนักลงทุนจากต่างชาติก็มาน้อย นักลงทุนภายในประเทศก็งานหยุดแล้วหยุดอีก อีกขาหนึ่งก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งอาศัยนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามา แต่เนื่องจากมีการปิดประเทศของหลายประเทศทำให้การ ท่องเที่ยวไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยทำให้เศรษฐกิจต่างๆนี่มันชะงักงันไปหมด แต่พอเพื่อเปิดประเทศขึ้นมาเนี่ย เราพยายามจะเปิดประเทศเรื่องการท่องเที่ยว แต่นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ยังไม่กล้าเข้ามามากนัก แต่นักท่องเที่ยวที่ยังเดินทางกันมากคือนักท่องเที่ยวของคนไทย นักท่องเที่ยวของคนไทยนี่มีกำลังแล้วก็มีแรงที่จะใช้จ่าย ผมคิดว่าวันนี้นี่เราจำเป็นที่ต้องเปิดตัวรับนักท่องเที่ยวคนไทย เราต้องรู้ว่านักท่องเที่ยวคนไทยชอบอะไร นักท่องเที่ยวคนไทยเป็นคนขี้เบื่อ กลัวร้อนกลัวแดด นะครับ ไม่ไปซ้ำที่ แต่นักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยมีข้อดีคือเป็นนักท่องเที่ยวที่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
กราบขอบคุณท่านด้วยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านวิเชียร จันทรโณทัยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีกิมมิคนะฮะในการเปิดงานในครั้งนี้นะครับ จะมีการ ลั่นฆ้องนะครับโดยท่านผู้ว่านะฮะจะเป็นผู้ที่ลั่นฆ้องสามครั้งด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันดีนะฮะแล้วก็เป็นวันที่หลายๆท่านได้ความเป็นสิริมงคลนะฮะกับตัวของทุกท่านเองด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะสำหรับทีมงาน สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับขึ้นสู่ด้านบนเวทีนะครับเพื่อเป็นเกียรติด้วยนะครับนะครับเพื่อเปิดฤกษ์เอาชัยและที่สำคัญจะให้งานนี้เสร็จสิ้นสำหรับภารกิจนะฮะ เทศกาลไหว้พระนอนนะครับที่อำเภอสูงเนินนั่นเองนะครับเอาละครับณตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับนับถอยหลังไปพร้อมๆกัน นับ ห้า สี่ สามสอง หนึ่ง สามครั้งเลยครับท่านผู้ว่าครับขอเสียงปรบมือด้วย